ปาดโธ่ จ้างมาเกี่ยวข้าวตั้งวันละ 300 จะมานอนเล่นอยู่จังซี่ติ มาเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้า เจ้าเกี่ยวข้าวได้ส่ำนี้หนึ่งบ่ เจ้าคือมานอนเอาเงินข่อยคักแน่แท้
อีเอ้ย มึงบ่ดังกูปิ้งกูจี้ หาเมื่อย อยากเขาเลิกกด ได้ถือแนวแก้เมื่อยมานำจักหน่อยบ่ เฮ็ดเอ็มร้อยเอ้ย เหล้าเอ้ย จังซี่แหม จักกักก็ยังดีเด้แหม เจ้าบ่ได้ถือมาจักหน่อยบ่
เอ้ย สิมาหาถามแนวแก้แนวกินอีหยัง เฮ็ดงานพอส่ำนี่
เอ้า แม่ใหญ่ไม้คือว่าจ้างคนมาเกี่ยวข้าวเนาะ นี่คือยังบ่มีผู้ใดจักคน ม่อนมาแต่ข่อยผู้เดียวติหั่นนี่ นาเพิ่นก็จักแม่นไฮ่ใดเนี่ย เจ้าของนาก็บ่มานำ มื้อละ 300 ข้าวน้ำหากินเองพะนะ เอ้ย จะเป็นขี้ถี่คักแม่ใหญ่นี่ แม่นไฮ่นี่เหรอวะ เอ้ย เขาก็เทิงล่มเทิงมีแต่หญ้าหั่นนี่ ของนาก็ขี้ถี่ มื้อละ 300 ข้าวน้ำหากินเอง เอ้ย ขี้ร้ายก็มีน้ำเย็นให้จักไข่ เอ้ย ของนาขี้ถี่ ทำพอบ่มีผู้ใดมา เกี่ยวแม่นเล่นไปจังซี่ละ ตกยามมื้อแลงมาไปรับ 300 อีเอ้ย มึงบ่ดังกูปิ้งกูจี้ หาเมื่อย อยากเขาเลิกกด ปาด ปูนาแม่ใหญ่นี่เป็นตาหลายแท้วะ ปาด ปาด ปูเป็นเสียนเป็นเสียนอยู่หั่นน่ะ หาเสียมมาก่นไปป่นกินแลงกันนะ หาป่น แนวมาก่นปูกันดอกเว้ย ปูหลายคักนะแม่ใหญ่ ถึงละ โอ้ ตัวบักใหญ่เลย ปูแม่อย่างดี เป็นตะมันดีแท้ เอาอีกกันนะ เนี่ย หลายคัก ปูนาแม่ใหม่เนี่ย พอกินแล้วมั้ง ได้หลายละ ปาด ในคลองนี่ก็เป็นแต่มีหอยมีปลาเถอะ หาดิงมาสอดมันอีกนะ เกี่ยวยามใดก็ได้ดอกเกี่ยวเขา เกี่ยวรายวันนะ สิไปเกี่ยวยังกระดอดกระเดี้ย วันละ 300 ตกยามมื้อแลงมากอะ รับเงิน โอ้ หอยหลาย หอยหลาย ได้ฮอดหอย ได้ฮอดปู นี่แม่นใส่กันหมดเลยเว้ย เมื่อยแท้วะ ต้องแห้งจังหน่อยกันเด้อ ฮ้อน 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 นั่งพักจังหน่อยก็ได้ เสร็จละ นั่งแก้เมื่อยจักเป๊กมันกันนะ โอ้โห โอ้โห เหล้าก็ขวมคือกัน ว่าเหล้าก้อนนี่เหรอ โอ้ กูบ่ออกแล้วบ่ โอ้ หอมหอม โอ้ แดดก็ฮ้อน นอนพักจักหน่อยกันนะ เจ้าของนาก็บ่อยู่ดอก เกี่ยวยามใดเกี่ยว ถ้าบ่มีคนมาคุม รายวันนะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั๊ว
ไปเกี่ยวข้าวนาไผน้อ บัดนี้คือบ่เห็นคนเกี่ยวข้าวจักคน โอ้ หม่องนี้มีฮอยเกี่ยวอยู่นี่ คนอยู่ไสน้อหั่นนี่ คือมันนอนอยู่ฮ่มมันนั่น ไปเบิ่งกันนะ ปาโธ่ จ้างมาเกี่ยวข้าวตั้งวันละ 300 จะมานอนเล่นอยู่จั่งซี้ติ มาเกี่ยวข้าวตั้งแต่เช้า เจ้าเกี่ยวข้าวได้ส่ำนี้หนึ่งบ่ เจ้าคือมานอนเอาเงินข่อยคักแน่แท้
ก็หัวตะนอนนี่ล่ะ มันเมื่อยก็พักธรรมดาล่ะแม่เอ้ย
สิมาเมื่อยมาล้าอีหยัง เจ้าเกี่ยวข้าวได้สองฟ่อนหนึ่ง เจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่ เจ้าคือเกี่ยวข้าวได้น้อยแท้
ข่อยก็ไปหาขุดปูแหน่ ไปสอนแหน่แล้ว ปูนาเจ้าหลายหลายแม่ไง ข่อยก็ไปขุดปูมาเมื่อย ข่อยก็เลยนอนจักคราวซื่อๆดอก ข่อยบ่ได้นอนโดนจักเม็ด ข่อยนอนคราวเดียวเจ้าก็มานี่ เจ้าว่าได้ถือแนวแก้เมื่อยมานำจักหน่อยบ่ เฮ็ดเอ็มร้อยเอ้ย เหล้าเอ้ย จังซี้แหม จักกักก็ยังดีเด้แหม เจ้าบ่ได้ถือมาจักหน่อยบ่
เอ้ย สิมาหาถามแนวแก้แนวกินอีหยัง เฮ็ดงานพอส่ำนี่ มันบ่คุ้มค่าเงิน 300 ข่อยดอก เซาๆ ข่อยบ่จ้างเจ้าดอก รายวันข่อยสิจ้างเจ้าเป็นรายฟ่อน ข่อยสิให้เจ้าฟ่อนละ 5 บาท
ฮะ
เจ้าสิเกี่ยวเจ้าก็เกี่ยว เจ้าบ่อยากเกี่ยวเจ้าก็หนี
เฮ้ย จะแม่นขี้ถี่ จะแม่นกระจอก แนวแก้ก็บ่มีมาให้ เอ้ย รายฟ่อนก็รายฟ่อนตั๊ว ลุย ไล่ควันนี่ล่ะ ยังมักควันละ 5 บาท